กลับมาพบกับราชพฤกษ์พีคาร์เซ็นเตอร์กันอีกแล้วนะคะ วันนี้มาแนะนำรถครอบครัว เอส ยู วี ไซส์ใหญ่ๆ ประหยัดน้ำมันคันนี้กันดีกว่านะคะ กับ HAVAL H หก หนึ่งจุดห้า Hybrid Ultra นะคะ บอกเลยว่าคันนี้เนี่ยใหญ่มากๆ ใครที่มีครอบครัวสามารถมาจัดคันนี้ไปได้เลย บอกเลยว่าดีไซน์ของเขาเนี่ยหรูหราพรีเมียมมากๆ ออปชั่นของเขาเนี่ยก็จะจัดเต็มมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวมาดูในส่วนของด้านหน้าของเขากันก่อนนะคะ ด้านหน้าของเขาเนี่ย ก็จะเป็นกระจังหน้าแบบดีไซน์หรูหรามากๆเลยนะคะ ไฟหน้าของเขาเนี่ยเป็นไฟหน้า Full แอล อี ดี และแถมยังมีไฟ Daytime Running Light จัดให้นะคะ พร้อมกับมีเซ็นเซอร์และกล้องด้านหน้าจัดให้เรียบร้อยแล้ว ส่วนล้อของเขานะคะ จัดให้กับยางใหม่ สี่ เส้นพร้อมกับดิสเบรกสี่ล้อเลยนะคะ กระจกมองข้างของเขาเป็นกระจกมองข้างพับไฟฟ้านะคะ มีไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างพร้อมกับกล้อง สามร้อยหกสิบ องศาจัดให้ ตรงนี้ยังมี blind spot จัดให้เป็นความปลอดภัยระหว่างด้านข้างรถนะคะ ตัวนี้สามารถช่วยดูช่วยเตือนให้ได้ กุญแจของเขาเนี่ยเป็นกุญแจ keyless นะคะ แค่มีกุญแจอยู่ใกล้ๆเนี่ยก็สามารถเปิดประตูออกมาอย่างนี้ได้เลย นี่ด้านในของเขาเนี่ยบอกเลยว่าหรูหราพรีเมียมเบาะของเขาเนี่ยเป็นเบาะหนังนะคะ ปรับไฟฟ้าคู่หน้านะคะ เบาะหนังรอบคันจัดให้เลย แถมตรงผู้โดยสารด้านข้างเนี่ยสามารถปรับเบาะตรงด้านข้างคอนโซลตรงกลางได้ด้วยคนเหมาะสำหรับเป็นรถผู้บริหารมากๆเลยนะคะ มาดูส่วนพวงมาลัยของเขานะคะ เป็นพวงมาลัย multifunction นะคะ สามารถสั่งการที่พวงมาลัยได้ ส่วนหน้าปัดเรือนไมล์ของเขาเนี่ยเป็นหน้าปัดเรือนไมล์แบบดิจิตอลนะคะ และจอของเขานะคะเป็นจอ touch screen นะคะ ส่วนคอนโซลตรงกลางของเขาเนี่ยเรียบหรูดูมินิมอลมากๆเลยนะคะ มีสีดำตัดกับสีเบจนะคะ เกียร์ของเขาเป็นเกียร์ออโต้นะคะ เป็นเกียร์กระดุมขับง่ายมากๆนะคะ เบรกมือจัดให้เป็นเบรกมือไฟฟ้าเป็นที่เรียบร้อยแล้ว แถมตรงด้านหน้านี้นะคะ ยังมี wireless charge นะคะ สามารถชาร์จโทรศัพท์ไร้สายได้เลย ส่วนตรงด้านบนของเขาเนี่ยมี panoramic sunroof กว้างๆจัดให้นะคะ ส่วนห้องผู้โดยสารของเขาเนี่ยจัดให้กว้างๆแบบนี้เลยนะคะ นั่งสบายมากๆ เบาะหนังนุ่มๆแบบนี้เลย ด้านหลังนะคะ มีแอร์ตอนหลังจัดให้มีช่องเก็บสัมภาระจัดให้นะคะ ตรงกลางนะคะมีที่พักแขนจัดให้พร้อมกับที่วางแก้วน้ำอีกสองตำแหน่งนะคะ เบาะยังสามารถพับได้สองฝั่งซ้ายขวานะคะ หกสิบ สี่สิบ พับได้เลย ส่วนของด้านท้ายของเขาเนี่ยก็จะจัดให้เป็นฝาหลังไฟฟ้านะคะ เปิดง่ายมากๆ สะดวกสบายแค่กดแค่เพียงครั้งเดียวฝาท้ายก็จะเปิดให้เรียบร้อยเลยนะคะ ส่วนของด้านท้ายของเขาเนี่ยก็จะกว้างมากๆเลยนะคะ เก็บของได้เยอะมากๆเลย อุปกรณ์จัดมาให้แบบครบๆแบบนี้เลยนะคะ เบาะหลังยังสามารถพับได้เพิ่มพื้นที่เก็บของก็ได้นะคะ หรือว่าจะเข้าไปนอนก็ได้นะคะ ตรงนี้มีม่านบังสายตาจัดให้นะคะ หรือถ้าจะถอดเก็บก็สามารถถอดเก็บได้ ตรงนี้มีไฟอีกหนึ่งตำแหน่งนะคะ เวลามืดๆกลางคืนก็จะมองเห็นด้านหลังได้ง่าย ๆนะคะ ในส่วน ดีไซน์ของด้านท้ายของเขานะคะ ก็จะจัดให้กับสปอยเลอร์ด้านหลังมาให้นะคะ พร้อมกับไฟเบรกดวงที่ สาม แบบยาวๆมากๆเลยนะคะ แล้วก็ติดฟิล์มกระจกไล่ฝ้ามาให้เป็นที่เรียบร้อยแล้ว ไฟเบรกด้านท้ายของเขาเนี่ยก็จะเป็นไฟเบรกแบบ แอล อี ดี กว้างๆยาวๆแบบนี้มองเห็นได้ชัดเจนมากๆเลย ตรงด้านล่างของเขานะคะ มีเซ็นเซอร์นะคะ พร้อมกับกล้องด้านหลังจัดมาให้ความปลอดภัยครบมากๆสำหรับใครที่กำลังมองหารถครอบครัวไซส์ใหญ่ ๆ แบบนี้นะคะแถมประหยัดน้ำมันด้วยเนี่ยก็มาจัดคันนี้ไปได้เลยนะคะกับ HAVAL H หก หนึ่งจุดห้า Hybrid Ultra นะคะ ตอนนี้จัดโปรเริ่มต้นอยู่ที่ ห้าแสน กว่าบาทนะคะ เครดิตดีสามารถฟรีดาวน์ได้นะคะ ถ้าใครสนใจทิ้ง contact ไว้ในส่วนของด้านล่างเรียบร้อยแล้วนะคะ ถ้าใครอยากได้กดไลค์กดแชร์แล้วทักเข้ามาได้เลยค่ะ